สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับผมจึงกึ่ง Channel เวลาหิวคือเก่าครับผม พาพี่พาน้องมากินอีกแล้วเวลาหิว ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อผู้ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผม ผมก็สิไปเยี่ยมไปหาทุกทุกท่านละครับขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับผม มื้อนี้ก็ได้ เส้นครับเส้นยำขนมจีนใส่กับหมูยอแล้วก็มี ไก่ น่องไก่ทอดไอ้ไก่ทอดอะ แซ่บๆนำกันพี่น้องผักก็มีหลายอย่างอยู่ครับ มีแคบหมูนำแคบหมูก็มี ผักก็สิมีพวกเนี้ย พวกผักกาดแตงแล้วก็บักพริกครับ นะแซ่บๆนำกันพี่น้อง สายเส้นครับสายเส้น แคบหมูครับ หมูยอครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกัน จึงกึ่งคือเราครับผม น่องไก่ แซ่บคือเก่าพี่น้อง อิ่มแล้วครับพี่น้องครับ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเลยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยนะครับ สวัสดีครับ